วิปรัฐบาลให้กำลังใจก้าวไกล
สู้สู้
วิสุทธิ์ชัยนรุณในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาล ก็ออกมามีน้ำใจนะ ว่าเจ็ดสิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกล วันนั้นก็เป็นวันเดียวกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซะด้วยสิ
แล้วไง
การประชุมสภานั้นเราได้รับการประสานจากวิปพรรคก้าวไกล ว่าขอให้เลิกประชุมเร็วขึ้นหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ควรปรับเวลาให้ตรงกัน เราก็เลยให้กำลังใจสสก้าวไกลสมาชิกพรรคก้าวไกลตลอดจนโหวตเตอร์พรรค ว่าในการที่จะต้องถูกพิพากษาซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าผลจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะ ในอดีตไทยรักไทยก็เคยโดนมาแล้ว เราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่กระบวนการยุติธรรม ที่ผ่านมาเราก็ยอมรับแต่ครั้งนี้ไม่ทราบจริงๆว่าจะออกมาในรูปไหน เราเจอกันในการทำงานสภาร่วมกันสสบางคนก็อยู่มาตั้งแต่สมัยที่แล้วจนถึงสมัยนี้ ก็มีการพบปะพูดจากันส่วนในทางการเมืองเราก็เป็นนักการเมืองเหมือนกันไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลต่างก็ต้องทำหน้าที่แม้สมัยนี้อาจเป็นฝ่ายค้านแต่สมัยหน้าก็อาจจะเป็นรัฐบาลซึ่งก็จะต้องทำงานร่วมกัน วิสุทธิ์ชัยนรุณบอกว่าผมก็เห็นว่าหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีมาก ส่วนกรณีที่มีการเสนอแก้กฎหมายยุบพรรคหรือไม่นั้นต้องฟังทุกฝ่ายก่อน เราก็ไม่อยากให้มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วตอนนี้สิ่งที่ต้องพูดถึงคือให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม เรายังไม่อยากพูดว่าพรรคไหนจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่ตอนสมัยอยู่ไทยรักไทยเราไม่ได้เห็นด้วยกับการยุบพรรค
อืม
แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ไขไม่ได้ต้องรอฟัง ส่วนหากเกิดยุบพรรคก้าวไกลซึ่งจะทำให้ฝ่ายค้านมีจำนวนสมาชิกที่ทำงานในสภาลดลงจะส่งผลอย่างไรนั้นวิสุทธิ์ชัยนรุณบอกว่าสัดส่วนกรรมาธิการก็ต้องเปลี่ยนแต่เรายังไม่อยากพูดถึงนะอยากให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มีวิธีการแก้ไขอยู่แล้วที่ผ่านมาถ้าสัดส่วนสสต่อกรรมาธิการลดลงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามนั้นเหตุการณ์ยังไม่ถึงเราจะพูดไปก่อนไม่ได้เพราะเกรงว่าจะกระทบจิตใจของหลายฝ่าย
อืม
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีสสฝ่ายรัฐบาลพยายามดูดสสของก้าวไกลนั้น วิสุทธิ์บอกว่าตนทำงานในสภายังไม่ทราบข่าวเลยอาจจะมีคนกล่าวขานแบบทีเล่นทีจริงก็เป็นเรื่องปกติแต่คงไม่ได้ไปพูดว่าจะดึงคนนั้นคนนี้เข้ามาอยู่ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่แต่พรรคเพื่อไทยไม่ไปดูดใครมาและไม่มีความคิดที่จะดูดใครด้วย
อืม
ส่วนได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอยากให้สสมาเติมเสียงเพิ่มไหมนั้นวิสุทธิ์ชัยนรุณยืนยันว่าไม่มีการคุยกัน ตนเชื่อว่าเสียงขนาดนี้เพียงพอแล้วเราก็อยู่ได้สบายๆตั้งแต่ตนมาเป็นประธานวิปก็ยังไม่มีล่มสักครั้ง สมาชิกให้ความร่วมมือดีก็ขอบคุณสสทุกท่านเป็นความร่วมมือของสภาเราไม่จำเป็นต้องหาเสียงมาให้มากกว่านี้ปล่อยให้เขาอยู่ไปเราก็เป็นได้แต่เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในสภาทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนกระแสข่าวว่าจะดึงประชาธิปัตย์มาร่วมนั้นวิสุทธิ์ชัยนรุณบอกว่าผมก็ได้ยินมานะ แต่เมื่อได้ฟังจากนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปดึงพรรคไหนมาวันนี้เรามั่นคงสามารถโหวตผ่านได้สบายไม่มีปัญหาเรื่องโควต้าแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
ส่วนกรณีท่านนายกเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลอื่นจะดึงสสก้าวไกลมาร่วมโหวตนายกใหม่หรือไม่นั้นวิสุทธิ์ชัยนรุณเชื่อว่านายกเศรษฐาจะปลอดภัย มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำทำถูกต้องแล้วไม่มีอะไรเป็นกังวลเลยครับทุกคนเชื่อมั่นแล้วในตัวนายกรัฐมนตรีมีแต่ให้กำลังใจท่านให้ท่านทำงานอย่างเต็มที่ ถามอีกหนึ่งเรื่องว่ายุบพรรคก้าวไกลจะส่งผลต่อตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งที่ปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือรองอ๋องนั่งทับเก้าอี้อยู่ไหม วิสุทธิ์บอกว่าสมมติว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องมาประชุมเรื่องนี้กันวันนี้ยังไม่มีใครบอกว่าต้องการโควต้านี้มี อนุทินบอก
<laughs>
อนุทินบอก
เขาพูดชัดเจนนะ
เขาเป็นพรรคลำดับสามของฝั่งรัฐบาลจริงๆแล้วเฮ้ยเขาเป็นพรรคลำดับสองเนาะฝั่งรัฐบาล
เออ ใช่ ใช่ลำดับสองค่ะเจ็ด
ลำดับสามของสภา
ใช่เจ็ดสิบเอ็ดคะแนน
ซึ่งโดยสิทธิ์แล้วเขาต้องได้เก้าอี้รองประธานสภา
อืมอืม
แต่ว่าอ๋องมานั่งทับแน่นไง เพราะฉะนั้นถ้าอ๋องหลุดเนี่ยเขาเอานะคุณวิสุทธิ์
อืมอืม
ภูมิใจไทยเขาเอาเก้าอี้นี้
ค่ะ
และถ้าอ๋องหลุดเนี่ยนะเพราะถูกตัดสิทธิ์ในฐานะกรรมการบริหารพรรคอ๋องเนี่ยเป็นสสเขตนะ
ถูก
ชาวพิษณุโลกคุณจะต้องเลือกตั้งสสใหม่หนึ่งคนนะ
ถูก
และพรรคที่อ๋องเขาย้ายไปสังกัดนะ
พรรคเป็นธรรม
เขาจะไม่ส่งคนแข่งนะ
เขาจะให้ก้าวไกลถ้ายังอยู่วันนั้นนะยังอยู่ถึงนะ เอ้า
ก็ได้แต่อุทานในใจว่าอ้าวอีห้า
โทษนะ <laughs>
บัดนี้อ๋องเป็นสสของพรรคมึงอ่ะ
เออ
แล้วสสนั้นหลุดนะมันก็ต้องรักษาเก้าอี้ไหมอ่ะโดยหลักการอ่ะ
ไม่รักษา เพราะว่าพรรคเป็นธรรมเขาจะชุ่มชื่นในภาคใต้ไงพี่
เออ
เนี่ยก็ดูการเมืองไทยเอาเถิดเอาเถิด
วงการบันเทิงอ่ะเนาะ
วงการบันเทิงยังอายจ้ะ